สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ106กูรูทอล์คค่ะ พบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำนะคะ ทุกวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีช่วงเวลา 14:30 น.ทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz นะคะ เราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการในหลากหลายวงการด้วยกัน แล้วก็วันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะเราจะมาคุยกันในมิติเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพที่จะพาให้คุณผู้ฟัง มีพลังนะฮะแล้วก็คลายเครียดนะท่ามกลางเศรษฐกิจ ขณะนี้ด้วยนะฮะสถานการณ์สิ่งแวดล้อมขณะนี้ด้วย เรามีในส่วนของทางท่านนายแพทย์วิโรจน์ ตระการวิจิตรนะผู้อำนวยการสายงานแพทย์โรงพยาบาลนครธนนะฮะแล้วก็คุณหมอก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะในเรื่องของดนตรีบำบัดด้วยนะฮะคุณหมอพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วนะสวัสดีค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณปุ๊กครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอบางท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณหมอถึงได้สนใจถึงได้เชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้ดนตรีมาพัฒนา ชีวิตมาพัฒนาสมองพัฒนาอารมณ์คนเหรอคะคุณหมอคะ
คือจริงๆปกติผมเป็นพวกที่ชอบเรื่องของสุขภาพอยู่แล้วครับ
อ๋อ
แล้วปรากฏว่าทางการแพทย์เราส่วนใหญ่แล้วที่ผมเรียนจบมาเนี่ยมันเป็นในเรื่องของตัว โรคซะส่วนใหญ่นะฮะ
ค่ะ
คือมันเป็น sick care มันไม่ใช่ health care มัน sick care หมายความว่าคือมันไปดูมันไม่แคร์ความเจ็บป่วยสังเกตไหมฮะ
ค่ะ
มันตอนเรียนนี่เรียนเยอะมากเลยครับเรียนเกี่ยวกับโรคนู้นโรคนี้รักษาโรคนี้มันเต็มไปหมดเลยรักษาโรคเด็กโรคผู้ใหญ่โรคทุกอย่างหมดแต่สิ่งหนึ่งที่เราเรียนน้อยมากเลยแทบไม่ได้เรียนก็คือการส่งเสริมสุขภาพและก็ทำให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความสุขนี่ไม่ค่อยได้เรียนเลยครับ
อ๋อ
นะผมเพิ่งมาเรียนเอาตอนที่จบแพทย์มาแล้วแล้วก็มีอยู่ช่วงนึงซึ่งผมไม่สบายแล้วผมป่วยแล้วผมก็พบว่าผมโอ้ เป็นหมอนี่กินยาเยอะมากกินไปก็เท่านั้นเองนะฮะก็เลยพยายามที่จะไปตระเวนหาศาสตร์
อืม
ที่จะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยดีขึ้นทั้งร่างกายจิตใจทุกอย่าง ให้เต็มที่เลยนะครับก็ไปตระเวนเรียนรู้และก็ทดลองกับตัวเองนะครับก็ทำให้ผมรู้จักศาสตร์อื่นๆอีกมากมายเลยซึ่งอันนี้ก็ทำให้รู้สึกดีใจประทับใจนะฮะแล้วก็ได้ลองใช้ตัวเองแล้วก็ได้บอกต่อไปอีกหลายๆคนเลยว่ามันดีขนาดไหนแล้วก็ดนตรีเองก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยเรื่องใหญ่ๆนะครับที่ช่วยทำให้เรามีชีวิตที่ดีและมีความสุขได้ด้วยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ ดนตรีเนี่ยนะคือบางคนอาจจะมองมิติว่าดนตรีคือความเพลิดเพลินนะคะคุณหมอดนตรีคือ entertainment นะใช่ไหมคะคุณผู้ฟังแต่พอบอกดนตรีเนี่ยสามารถที่จะรักษาได้ด้วย
นะฮะ บำบัดได้
บำบัดได้ด้วย ต้องเป็นดนตรีแบบพวกคลาสสิกอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคะคุณหมอที่คุณหมอกำลังพูดถึง
บำบัดได้ คือมันมีหลายแบบครับแต่ก่อนที่ผมพูดดนตรีนะ
อา
ถ้าเราพูดถึงกลไกก่อนนะผมคิดว่าทางผู้ฟังจะเข้าใจว่าเอ๊ะแล้วดนตรีมันมีกลไกอย่างไร
อืม
นะฮะอย่างผมเป็นมาสายวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะต้องมีกลไกก่อนไม่งั้นมันจะกลายเป็นความเชื่อถือแบบงมงายจริงไหมครับ
อาใช่ๆ
ในวิทยาศาสตร์การแพทย์เราพบว่า ร่างกายเราเนี่ยครับมันจะมี center หนึ่งที่ควบคุมให้ร่างกายเราสามารถทำ ไปตามต่างๆได้ center นั้นเขาเรียกว่าสมองครับ
ค่ะ สมองนะคะอาจารย์
สมองครับสมองจะเป็น center เลยนะฮะเพราะในสมองเนี่ยมันจะมีกำลังสารโปรตีน
ค่ะ ค่ะ
ฮอร์โมนระบบกระแสประสาท นะครับและสารเคมีต่างๆในสมองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซโรโทนินโดพามีนนอร์อีพิเนฟรินเอนดอร์ฟินพวกนี้มีผลต่อการทำงานของร่างกายครับมีผลในงานของจิตใจ มันก็เลยเป็นสมการครับจิตสมองกาย
จิตสมองกาย
จิตมีผลต่อสมอง
อืม
สมองมีผลต่อร่างกาย
ค่ะ
นะครับ ถ้าสมมติจิตดีนะครับส่งไปที่สมองดีสมองก็จะหลั่งสารดีๆออกมาร่างกายเราก็จะทำงานได้ดี
ก็จะแข็งแรงอืม
ถ้าเกิดจิตเราไม่ดีนะมีความเครียดวิตกกังวลอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทหงุดหงิดฉุนเฉียวโกรธโมโหอารมณ์ไม่ดี ส่งไปที่สมองสมองก็หลั่งสารเคมีความเครียดสั่งสารความโกรธหลั่งสารต่างๆออกมาระบบประสาทตึงตัวใช่ไหมครับก็ส่งผลให้ทำให้การทำงานของร่างกายมีปัญหา
ค่ะ คุณหมอกำลังจะบอกว่าจิตคือผู้บัญชาการสูงสุดอย่างนั้นเลยหรือเปล่าคะ
การหลั่ง ใช่ใช่ใช่จิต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 เป็นจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวใช่ไหม
อาใช่เราได้ยินคำพูด
แต่คนนี้จิตเนี่ยมันเป็นนามธรรมคุณปุ๊ก แล้วมันจะทำผ่านอะไรอ่ะมันต้องมีทำผ่านตัวกลางตัวหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ อะฮะ
มันต้องมีนายหน้าสักคนหนึ่งใช่ไหมมันต้องมีตัวกลางใช่ไหมคือสมองครับ
คืออะไรอาจารย์ ค่ะคืออะไรคะคุณหมอสมองอ๋อ
สมอง อ่าสมองนี่ครับมันเป็นรูปธรรมครับแต่มันคือ center ตัวกลาง
สมองเป็นนอมินีให้จิตเหรอคะ
ใช่สมองเป็นนอมินีให้จิตพูดถูกเลย
อา
นะเพราะว่าจิตมันจะเอาตรงไหนไปอ่ะจิตมันเป็นนามธรรมอ่ะมันล่องมันอยู่ในไหนอ่ะยังหาจิตไม่เจอใช่ไหม
ค่ะๆอือฮึ
มีนามธรรมแต่จิตมันมีจริงเพราะเรารู้สึกได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะๆ
แต่จิตมันจะมีผลต่อมันจะส่งสัญญาณไปที่สมองสมองมันจะรับรู้ได้จากจิต
อือฮึ
และสมองจะเป็นตัวกลาง นะฮะในการที่จะหลั่งสารเคมีสร้างโปรตีนหลั่งฮอร์โมนควบคุมกระแสประสาทสร้างภูมิต้านทานและมีผลต่อร่างกายร่างกายนี้ไม่มีอะไรเลยครับร่างกายเป็นกายเนื้อเป็นเบาธรรมดานะครับ
ค่ะ อือฮึ
ส่งอะไรไปให้มามันทำตามนั้นนะ
ค่ะ
สมองไม่สั่งก็เป็นอัมพาตนะไม่เคลื่อนไหว
อ๋อ
นะฮะสมองเสื่อมก็จำไม่ได้นะ
ค่ะ
นะฮะสมองได้รับการกระทบกระเทือนเบลอเหมือนกันนะฮะเห็นไหมฮะ
อืม
ร่างกายจะแปรปรวนหมดร่างกายเนี่ยมันเป็นไปตามที่สมองสั่งการให้
ค่ะ
นะฮะและเช่นในการสมการนี่มันก็มาย้อนกลับนะ แล้วถ้าร่างกายมันเกิดสไตร์ขึ้นมานะสมองก็แย่เหมือนกันนะผมยกตัวอย่างเช่นนะ
เจ็บไข้อืมอา
เวลาเราป่วยอ่ะ เราเจ็บป่วยนะฮะ มันจะส่งผลไปทำให้สมองเกิด หลั่งพวกสารฮอร์โมนความเครียดออกมานะ
อาใช่ค่ะ
เสร็จปั๊บมันก็ส่งผลให้จิตใจแล้วก็ห่อเหี่ยวนะฮะลองดูนะครับเราปวดฟันเราจิตใจเราดีไหมฮะเราเป็นหวัด
ค่ะ อืม
นี่ทางนักจิตวิทยาก็บอกนะครับว่าเป็นหวัดเนี่ยมันจะมีความซึมเศร้าอ่อนๆเลยนะครับ
ใช่ๆๆ
นะฮะมันจะไม่อยากกินไม่อยากทำอะไรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หรือเราปวดท้องครับท้องอืดนี่ครับปวดท้องท้องอืดอึดอัดปวดศีรษะ นะครับก็มีผลต่อให้สุขภาพจิตเราไม่ดีใช่ไหมฮะ
ทำให้เราไม่มีสมองทำงานเลยค่ะคุณหมอบางที
ใช่ใช่เพราะพวกมันจะหลั่งมันจะผ่านไปที่สมองสมองมันจะหลั่งกลไกให้ ครับยกตัวอย่างเช่นนะคุณกุ๊กบางทีเราก็ใช้ร่างกายเราหลอกสมองนะ
อ๋อ ทำยังไงคะ
ร่างกายหลอกสมองนะครับอ้าวสมมติยกตัวอย่างเช่นเราอยากมีความสุขแล้วก็ยิ้ม
อาใช่ๆปุ๊กเคยได้ยินเขาบอกยิ้มเป็นการหลอกสมองอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ไหม อ๋อหลอกสมองแล้วสมองมันก็จัดให้อ๋อมีความสุขใช่ไหมมีความสุขมันก็หลั่งให้เพราะฉะนั้นคนที่ยิ้มบ่อยๆจะมีความสุขจริงไหม
อา
นะก็คือเขาเราให้ฝึกยิ้มหรือฝึกหัวเราะ
ค่ะ
นะครับมนุษย์เราเนี่ยนะฮะเราหัวเราะเพราะอะไรเพราะว่าเรามีความสุขหรือเปล่า
อ๋อใช่
ไม่ใช่ครับ เรามีความสุขเพราะเราหัวเราะ
ย้อนนะเนี่ยที่คุณหมอพูดมันคือกระบวนการย้อนเมื่อก่อนเราดูหนังตลกเราดูตลกแล้วเราสนุกเราก็เลยขำก๊าก
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่คุณหมอบอกว่าเราสามารถที่จะหัวเราะออกมาก่อนแล้วก็ค่อยพาไปถึง
แต่มันหายไปนะ
ความสุข
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเอาอย่างโหมันมีนักวิจัยทำวิจัยเยอะนี่เยอะมากมายเลยครับว่าเพียงแค่ posture ท่าทางเรานะคุณปุ๊ก
ค่ะ
คุณปุ๊กยืนตัวตรง
อา
เชิดหน้า มั่นใจ ปรากฏว่าความมั่นใจมันมาทันทีเลยนะ
อ๋อที่เขาบอกว่าอกผายไหล่ผึ่ง
ใช่ใช่มั่นใจ
ที่เขาบอก
ยืนตรงตัวตรงมั่นใจทำได้เฮ้เห็นไหม
อืม อาๆใช่เวลาที่เราอบรมเฮ้ใช่ๆ
เหมือนกับคุณปุ๊กทำตรงข้ามนะคอตก นะฮะ
ค่ะ
ยืนหลังค่อมนะฮะแล้วก็ตามองต่ำ
ไปน้องไปนอนเลยน้องไม่ต้องทำอะไรแล้ว <chuckles>
ๆสมองมันบอกว่าอ๋อไม่มั่นใจเหรอโอเคนะไม่มั่นใจก็จัดให้ก็จัดฮอร์โมน สารเคมีความไม่มั่นใจความไม่เชื่อมั่นนะฮะความ
อ๋อ
ท้อถอยถดถอยออกมาทันทีเลย
ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าปลุกใจตัวเองด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่เพราะฉะนั้นร่างกายที่แข็งแรง ดีสุขภาพดีมีผลต่อสมองสมองจะหลั่งสารดีๆมาทำให้เรามีความสุข
แต่ว่า
เพราะฉะนั้นกายกับจิตไปด้วยกันนะ
กายส่งผลต่อสมองต่อจิตใจจิตใจสมองส่งผลต่อร่างกายแต่ประเด็นที่เราคุยกันเรื่องของดนตรีที่คุณหมอบอกดนตรีนี่ช่วยได้เยอะเลยมันช่วยตรงไหนช่วยอย่างไรคะ
คือคราวนี้ เราบอกว่าสมองเป็นตัวกลางใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
สมองเนี่ยมันจะรับสัญญาณเข้าผ่านอายตนะห้าอย่าง
อา
เช่นมีคลื่นแสงผ่านมาที่ตา
ค่ะ
แล้วก็ไปแปลผลที่สมอง
อา
คลื่นเสียงมาที่หู
ค่ะ
ส่งกระแสประสาทไปที่สมอง
อะฮะ
มีสัญญาณกลิ่นไปที่จมูกจมูกส่งสัญญาณไปที่สมองแปลผล
ค่ะ
แล้วก็มีกลิ่นมาที่ลิ้น ส่งสัญญาณไปที่สมองและแปลผล
อืม
มีอะไรมาสัมผัสที่ผิวกายส่งสัญญาณไปที่สมองและแปลผล
ค่ะ ตาหูจมูกลิ้นแล้วก็ผิวกายร่างกายอืม
ใช่ใช่ใช่ คนนี้ ถ้าเราอยากที่จะให้สมองดีเราต้องเอาสัญญาณดีๆเหล่านี้นะส่งผ่านที่สมอง
ค่ะ อะฮะ
นะฮะคนนี้ ที่น่าสนใจก็คือว่า ในตัวสมองเนี่ยนะครับมันมีพื้นที่ในการทำงานเนี่ยนะครับ อยู่เยอะมากเลย นะยกตัวอย่างเช่น
อือฮึ
เรามีเซลล์สมองอยู่100,000 ล้านเซลล์นะ
โอ้โฮค่ะ
แสนล้านเซลล์และ1เซลล์เนี่ยมันจะมียื่น synapse ก็คือยื่นใยประสาท ไปเชื่อมต่อกับเซลล์สมองอีกตัวอื่นอีก ประมาณสูงสุดได้ถึง 10,000 เซลล์ คิดดูนะครับ100,000
อ้อ
ล้านเซลล์1เซลล์ไปเชื่อมต่อกับอีก 10,000 เซลล์โอ้โหมันเป็น super bio computer network ในสมองเลยนะ
<chuckles> เออ
ใช่ไหมฮะคนนี้ดนตรีดีไงฮะดนตรีมันมาได้หลายรูปแบบนะหนึ่งคือดนตรีที่เข้ามาแค่อายตนะเดียวก็คือหู
ค่ะ อาใช่
ฟังไป สังเกตไหมครับว่าถ้าเราใช้พวกเพลงบรรเลงผ่อนคลายสบาย เพลงเสียงธรรมชาติมีนกร้องนะครับมีเสียงน้ำตกมีสายลมนะครับ
ค่ะ
หรือเสียงที่เป็นเสียงเครื่องดนตรีเครื่องสาย
อือฮึ
นะฮะตึ้งตังตึ้งตังตึ้งตัง หรือเสียงมันตรา นุ่ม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 โอมันนี่เป็งเมฟุอะไรอย่างนี้นะครับเป็นเสียงมันตราเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้จะมีผลต่อสมองในการทำงานที่ดีขึ้น
คือ อ๋อ อ๋อ
สมองจะเริ่มคลื่นสมองจะเริ่มช้าลง นะคลื่นสมองจะเริ่มช้าลงแล้วก็ระบบ
อือฮึ
สมองส่วนกลาง นะก็จะเริ่มทำงานได้ดีขึ้น ระบบเขาเรียกสมองส่วนกลางเรียกไอ้ amygdala ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ความตึงเครียดไอ้เรื่องของความโกรธโมโหเนี่ยมันจะทำงานน้อยลง
อือฮึ
นะฮะ และไอ้ตัว สมองส่วนที่รับรู้เรื่องของเวลาสถานที่มันก็จะทำงานน้อยลงเวลามันจะผ่านไปอย่างสบายๆไม่เร่งรีบ
คลับคล้ายคลับคลาเหมือนปุ๊กไม่แน่ใจนะคะคุณผู้ฟังที่เคารพเหมือนเวลาที่เขาใช้สะกดจิตกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นพวกเพลงบรรเลงในสปาไหมคุณหมอใช่ทำนองนี้
นะฮะ ใช่ใช่เห็นฮะแต่ไม่สะกดจิตนะฮะ
อาๆๆๆ
สะกดจิตเนี่ยมันจะมีการแค่ว่าการนำ
ค่ะ
มีคำสั่งนำไป
อืมใช่ๆๆ
แต่บทเพลงสปาเห็นไหมฮะเนี่ยผมว่าคุณปุ๊กส่งมาถูกเลยว่า เขาจะใช้เสียงดนตรีช่วยทำให้รีแลกซ์ผ่อนคลาย นะเพิ่มเติมจากการที่จะใช้การนวด
อ๋อนวดกาย
เห็นไหมฮะและในสปาก็ต้องมีแสง dim ๆใช่ไหมครับแสง dim light ใช่ไหมครับ
เออ ใช่
เพื่อไม่ให้มันจ้าลูกตาไปใช่ไหมฮะ
โอ้มีตาจากแสงห
อ่าใช่
ูได้ยิน
ใช่
ร่างกายก็นวดอืม
คนนี้ พอดนตรีที่คุณปุ๊กบอกถามมาเนี่ยมันอันดับแรกคือมันง่ายสุดคือการฟัง
ค่ะ ค่ะ
การฟังเนี่ยมันพบอย่างเดียวก็คือว่ามันทำให้เกิดการผ่อนคลายแต่มันจะเป็นช่วงสั้นๆมันไม่อยู่ยาว
อะฮะ
ก็จะมีดนตรีอันที่สองคือการร้องครับ
ร
การร้องเนี่ยมันโอ้การร้องนี่มันจะยิงเพิ่มมากขึ้นเหตุผลเพราะนะครับว่าเราจะต้องออกร่างกาย เนื้อตัว ขยับเสียงสิ่งเหล่านี้มันกระตุ้นการทำงานของสมองเยอะมากเลยนะ
อือฮึๆ
สมองจะมีการเรียกว่ามีการมันจะต้องมีการใยประสาทไปเชื่อมโยงเพราะอะไรเพราะต้องพิดเสียงขึ้นนะหยุดเสียงลงเอื้อนเสียงอย่างไร นะฮะแล้วมันต้องมีเรื่องของการ recall เอาเนื้อเพลงมาใส่เข้ามาเพื่อที่จะร้องต่อไปเห็นไหมมันเป็นกระบวนการทำงานของสมองที่เยอะมากเลย และสมองเรานี่มันมหัศจรรย์ครับ
อืม ค่ะ
ก็คือว่าถ้าเราใช้มันนะฮะ มันจะดีขึ้น
ยิ่งใช้ยิ่งดี
ใช่ยิ่งใช้ยิ่งดีนะฮะแต่ถ้าไม่ใช้แล้วนะฮะเราเอาสมองอยู่เฉยๆนะมันจะเหี่ยวครับเซลล์ใยประสาทมันจะเหี่ยวครับ
อ๋อ อ๋อ <laughs>
มันจะเหี่ยวแล้วแต่สมมติว่าเราใช้สมองนะครับสมองมันจะยืดไปยืดมาโดยมีข้อแม้ว่าตอนเราใช้เนี่ยเราจะต้องไม่เครียดนะครับ
อ๋ออย่าไปคาดหวังอย่าไป
เช่นถ้าเราจะไปร้องเนี่ยเราจะไปเครียดจะไปแข่งขันจะไปอะไรมากเกินไปมันจะเครียดไงเครียดก็ไม่ดีไอฮอร์โมนความเครียดออกมามันจะทำให้ใยสมองเนี่ยมันจะยืดยาวมันจะไม่ดีมันจะหดลง
บีบคั้น อืม ยัง อ๋อคุณหมอคะอย่างสถานการณ์ตอนนี้ถ้าประชาชนอะนะคะอย่างท่านผู้ฟังที่ฟังรายการเราอยู่บอกว่าโอ้โฮมันก็เครียดอยู่นะคุณหมอเครียดเรื่องรายได้ปัญหาปากท้องบ้างเพราะโควิดดีขึ้นแล้วอะนะแต่ก็ยังไม่ได้เศรษฐกิจก็ยังไม่ได้ดีขึ้นอะนะคะ เอาดนตรีมาช่วยได้ไหมทำให้ผมแบบ ผ่อนคลายหรือว่าไม่ต้องเครียดมากได้ไหมคะไม่ต้องเครียด
ได้ครับได้ครับมันมีอยู่สอง step ไงคุณปุ๊ก
อา
step ง่ายสุดเนี่ยนะแต่มันได้ผลคืออะไรก็ตามถ้ามันง่ายเกินไปผลมันจะได้น้อยและมันจะไม่
ค่ะ
แบบมันไม่ยืนยาวนะอย่างคุณฟังเพลงเนี่ยเปิดไปพับฟังเพลงสบายๆเบาๆผ่อนคลายพอปิด สักพักหนึ่งนะ มันหายไปแล้วก็กลับเข้าสู่ loop ไป นะครับมันคือมันไม่ได้ action เลยนะแต่ตรงข้ามคุณปุ๊กถ้าเรายืนขึ้นมานะครับ ร้องเพลงนะครับมีท่ามีทางออกเห็นไหมมีการเคลื่อนไหวนะครับพิษเสียงขึ้น ลงเอื้อนและเพลงบางเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่เราชอบด้วยนะครับ
อือฮึ
กลไกของสมองมันทำงานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะกลไกสมองทำงานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราจะอยู่ในกับปัจจุบันขณะเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
ปัญหาของคนเครียดส่วนใหญ่แล้วอยู่กับอดีตกับอนาคตคุณปุ๊กสังเกตไหม
ค่ะ
คิดสิ่งที่มันผ่านมาแล้วมันไม่น่าเลยมันทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้เนาะมัน ไปคิดอดีตที่มันผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้
ค่ะ
หรือไปวิตกกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงจริงไหม
ค่ะ
เป็นยังไงเดี๋ยวนี้มันเป็นไงใช่ไหมแต่พอร้องเพลงใช่ไหมครับเราสามารถที่อยู่กับปัจจุบันขณะได้เพราะกลไกสมองเนี่ยมันใช้หลายส่วนบางทีฟังเพลงสบายๆมันอาจจะปึ้งคิดเรื่องอื่นก็มีเหมือนกันนะแทรกเข้ามา
อืมๆ อายังแว็บได้อยู่ฟังเพลงยังคิดเรื่องอื่นได้อยู่คุณหมอ
อ้าว โอ้โหแต่ถ้าเกิดร้องเพลงเนี่ยครับมันจะยากจริงไหมเพราะมันต้องมีเนื้อร้อง
แล้วเราก็ต้องคิดด้วยว่าต่อไปเราจะร้อง
ใช่แล้ว
ข้อความอะไร
เราต้องพิดเสียงเราต้องมีจังหวะนะครับและบางคนโอ้โหอย่างผมร้องเพลงเนี่ยผมนั่งร้องไม่ได้นะผมต้องยืนนะ
อา
เพราะเราไปยืนว่ามันจะใช้แบบแหมแบบอะไรนะไออากาศออกมาใช่ไหม
อะฮะๆ
มันโก่งคอก็ได้ใช่ไหมหรือบางทีเพลงบางเพลงมันต้องใช้มืออ่ะใช้มือ
ออกท่าทางประกอบนะ
โอ้โหพบหน้าฮะถึงกระบวนการแบบนั้นน่ะสมองเนี่ยมันจะถูกใช้งานเยอะแต่มันใช้งานแบบสุนทรียะไงคุณปุ๊กมันไม่ใช่ว่าสมองมาใช้งานแบบคิดจะทำงานหนักๆมันใช้แบบสุนทรียะเพราะดนตรีมันมีดนตรีเข้าประกอบ
อือฮึ แล้ว
ใช่ไหมฮะ
คุณหมอถ้าเกิดสมมุติว่าอยากได้ดนตรีที่ ปลุกใจให้ฮึดสู้ให้ active ให้กระตือรือร้น มีได้ไหมคะช่วยได้ไหมคะ
ได้ครับคืออย่างนี้ในกรณีที่เรามีความเครียดวิตกกังวลใช่ไหมเราก็อยากจะ
อา
calm down ลงใช่ไหม
ใช่ๆๆ
แต่ในกรณีที่เราบอกว่าเราซึมเศร้าอ่ะเราอยากจะฮึกเหิมอ่ะก็เปิดดนตรีที่มันเร้าอารมณ์ได้มี beat มันมี beat ที่มันตึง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 ได้
พวกเพลงปลุกใจเหรอคะคุณหมอ
มันปลุกใจได้นะครับมันปลุกใจได้ เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าการฟังมันจะได้ระดับหนึ่งพอการร้องมันจะขึ้นไประดับหนึ่ง
ค่ะ
และขึ้นสูงสุดอีกระดับนึงคือการเล่นดนตรี
อะฮะ อ๋อเล่นดนตรีเองเลยเหรอคะ
โอ้โหเล่นดนตรีนี่นะมันจะนั่นเลยไปดูพวกศิลปินสิครับ แล้วเขาเล่นดนตรีบางทีเขาหลับตาพิ้วเลยใช่ไหมฮะตึ้ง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 เล่นกีตาร์เล่นสีไวโอลินเงี้ยเห็นไหมฮะ
อะฮะ
โอ้โหแบบคือมันจะหลุดเข้าไป คือบางทีเล่นดนตรีมันเข้า flow เลยนะคุณปุ๊ก
เข้าไปในภวังค์ใช่ไหมคะคุณหมอ
เข้า flow ใช่เข้าภวังค์คือมันจะไหลไปเลยอ่ะโอ้โหผมเห็นคนเล่นเล่นดนตรีแต่ละคนนะ
ค่ะ
คือโลกภายนอกปิดหมดเลยคือเขาอยู่กับเสียงดนตรี
มีสมาธิของเขาเลย
มีสมาธิมากเลยเพราะว่ามันใช้กลไกของสมองเยอะมากเลยนะฮะ
อืม
คือหมายความว่าเพลงเพลงนั้นต้องเป็นเพลงที่เขาคล่องเลยนะไม่ใช่ว่ามาหัดแบบมาหัดเล่นใหม่นะ
อันนั้นจะเครียดอันนั้นจะเครียด
หัดเล่นใหม่ หัดเล่นใหม่มันอาจจะเริ่มต้นมาอาจจะนั่นหน่อยนะฮะแต่ถ้าเราสามารถที่จะเล่นดนตรีนั้นเพราะเต็มที่แล้วเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการของสมองเต็มที่เลยนะฮะในการที่จะใช้สมองอย่าง
อา
เต็มที่แต่มันเป็นที่แบบสุนทรียะ มันเต็มที่แบบ
อะฮะ
แบบมีความสุข ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสมองเนี่ยมันจะทำงานได้ดีขึ้นแล้วถึงว่าดนตรีมันปั้นสมองได้
อืมๆ
นะครับคุณปุ๊กใช่ไหมครับมีงานวิจัยนะผมเล่าให้ฟังเลยงานวิจัยนี่ดีมาก นะครับเขาลองทำในเด็กนักเรียน ที่เรียนหนังสือ นะฮะโดยเอาตัววัดก็คือผลการเรียนคณิตศาสตร์
ค่ะ
นะฮะกับเด็กแบ่งเด็กมาสามกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งนะครับ ให้เข้าวงประสานเสียงร้องเพลงมันจะมีวงประสานเสียงร้องเพลง อีกกลุ่มหนึ่งนะให้ไปเล่นดนตรีเครื่องดนตรี อีกกลุ่มหนึ่งนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะก็คือกลุ่มควบคุม
อ๋อ อ๋อ
ให้ดูและให้เวลาผ่านไป นะครับประมาณ6 เดือน เพื่อจะดูผลสัมฤทธิ์ของ การเรียนคณิตศาสตร์
ค่ะ
ปรากฏว่ากลุ่มที่ ได้ผลการเรียนคณิตศาสตร์ดีที่สุดคือกลุ่มที่เล่นเครื่องดนตรี
อืม
สมัยก่อนเราเด็กๆไม่ได้คุณปุ๊กเล่นดนตรีนี่พ่อแม่ว่านะหาว่าจะไปเล่นดนตรีไม่เรียนหนังสือใช่ไหม
เต้นกินรำกิน อา จะเอาดีทางนี้เหรออืม
เอาในนี้นี่เหรอแต่ไอ้ดนตรีที่เขาพูดนี่คือเป็นดนตรีที่เล่นเพื่อทำให้เกิดความผ่อนคลายเล่นไม่ใช่ว่าเล่นแบบหัวปักหัวปั๊มนะ
อา ค่ะ
ครับแล้วก็เล่นมีการแบ่งเวลาที่ถูกต้อง
คุณหมอคะแล้วเราสามารถหาดนตรีอะไรที่
นะครับ
เราสามารถจะทำให้เราแบบ คิดเก่งแก้ปัญหาได้คิดออก ในปัญหานั้นๆคิดงานเจ๋งๆอะไรขึ้นมาได้ไหมคะ
ได้สิครับต้องเป็นดนตรีที่เราพบว่าเราชอบมัน
อ๋อ
เราสัมผัสมันแล้วรู้สึกว่าเรามีความผ่อนคลายสบายดนตรีนี้มันไม่ใช่เป็นดนตรีที่ จำเป็นจะต้องเป็นมาตรฐานนะผมยกตัวอย่างเช่นผมมี กระป๋องกระแป๋งน้ำตีตุ้งเต็งตุ้งตึงตุ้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 งตึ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 งก็ได้
อา ค่ะ
นะครับหรืออะไรก็ตามที่เราพบว่าเราเล่นเครื่องนั้นนะมันง่ายเราไม่ต้องใช้ ความพยายามเกินไป
อืม
นะฮะแล้วเราเล่นแล้วเรามีความสุข อย่างเงี้ยผมคิดตัวนั้นจะเป็นตัวที่จะช่วยให้เราเนี่ย
ค่ะ ช่วยส่งเสริมสมองเราให้เราคิดไอเดียดีๆคิดความคิด
ใช่มันทำให้เราโฟกัสไงฮะเรามี concentrate เรามีความจดจ่อเรามีสมาธิและเราได้ใช้อวัยวะหลายๆอย่าง
อือ
นะตามองเห็นสมองสั่งการเสียงเข้าที่หู
ค่ะ
นะฮะเป็น visual motor auditory
อ๋อ
visual คือตามองเห็นส่งสัญญาณที่สมองสัญญาณสั่งมอเตอร์คือสั่งนิ้วให้เคลื่อนไหวนะฮะ เล่นไปครับมันจะมีเสียงเข้ามาทำให้เราฟังเสียงว่าเสียงนั้นมันใช่ไม่ใช่
ค่ะ
สมองได้ใช้งานหลายอย่างมันก็จะจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะเราจะมีสมาธิเราจะมีความสงบเราจะมีความจดจ่อ
อืม
เพราะฉะนั้นความเครียดต่างๆมันจะเข้ามาตรงไหนแล้วครับ
งั้น อาแต่อาจารย์คุณหมอคะ
มันเข้ามาไม่ได้นะครับ
ถ้าเกิดอย่างงี้นะพอเราฟังเพลงจบเราเล่นดนตรีจบแล้วเราจะกลับมาเครียดเหมือนเดิมไหมหรือว่าเราจะดีขึ้นเราจะเบาขึ้นเราจะเครียดน้อยลงคะ
อ๋อคือตรงนี้มันจะมีเขาเรียกว่ามันสมองมันจะมีพลังงานครับ
อ๋อ
คือปัญหาคุณพูดอย่างนี้พอเวลาเรา เคยได้ยินฮะจนเครียดกินเหล้า
ค่ะ <laughs> เคยได้ยินค่ะเคยได้ยิน
คือถ้ามันไปเข้าไอ้เขาเรียกวงจรอุบาทแบบนี้นะครับ
ค่ะ
มันจะไหลไปเรื่อยๆคุณปุ๊กมันจะไหลลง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 
อา
คุณก็สมมติเราไปเจอเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีขึ้นนะมันจะหมุนไหลขึ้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 นถามว่า
ค่ะ ค่ะ
มันโอกาสที่มันจะตกลงไหม มันจะมีฮะแต่มันจะไม่มีเยอะสมมติว่ามันขึ้นอย่างนี้ฮะมันจะตกลงนิดหน่อยแล้วเราก็ไปเรื่อย แล้วเราก็ต่อไปเรื่อยเห็นไหมฮะมันก็จะค่อยๆขึ้น
อืม อะ
มาถ้ารอมันเองค่อยๆขึ้นแต่แน่นอน
ฮะ สะสมๆ
ใช่แต่แน่นอนที่ดีที่สุดคือต้องไปหาที่แก้ที่สาเหตุของความเครียดนั้นน่ะอันนั้นน่ะถูกต้อง
อา อืมแต่อย่างน้อยที่สุดก็
ดนตรี
ค่ะ
ดนตรีก็เลยเป็นเพียงแค่เครื่องมือ
บำบัด
ที่ช่วยทำให้ณปัจจุบันนั้นเนี่ย เราไม่เครียด
อืม
ปัจจุบันนั้นเรามีความสุข ปัจจุบันนั้นเรามีพลังสมองเรามีพลังใจในการที่จะเดินหน้าต่อ
อือฮึๆๆ
แต่ยังไงก็ตามปัญหายังค้างอยู่นะ
ค่ะเข้าใจ
เราต้องไปหาทางแก้ปัญหาที่เราทำให้เราเครียดอันนั้นให้ได้แต่พอมันมีพลังแล้วคุณปุ๊ก
ๆมัน
มันมีพลังไปสู้ไปแก้ไง
ก็สู้ได้ไหวอืม
ใช่ใช่ มันมีพลังในการไปสู้แล้วไงครับ
อือฮึ อา
นะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติเราไม่เอาแล้วเราตกแล้วเราเบื่อแล้วเราสู้ไม่ไหวเราไปดีกว่านะไปหาไปกิน ไปเสพไปกินไปเที่ยวนี่นะ
อือฮึ
มันคือไปคนละเรื่องเลยนะมันดิ่งลงนะแทนที่มันจะไหลขึ้นนะ
ใช่ ฉะนั้นเราต้องเลือกวิธีการนะคะคือปัญหามีหลายแบบนะคะคุณผู้ฟังหมายถึงว่าความหนักเบาของปัญหาเรามีวิธีแก้ได้หลายแบบเหมือนกันดนตรีก็เป็นแบบหนึ่งที่ช่วยแก้ไขปัญหาอาจจะเป็นในลักษณะของการเฉพาะหน้าเพื่อผ่อนคลายไม่ให้คุณถึง จุด ตกต่ำสุดหรือจุดบีบคั้นสุดที่จะนำไปสู่การคิดสั้นใช่ไหมฮะอันนี้คือกรณีที่ปัญหาวิกฤตและในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณอยู่ในอารมณ์ที่แบบคิดอะไรไม่ออกสมองตันๆตรงนี้ก็อาจจะดึงคุณฉุดคุณขึ้นมาให้คุณ
ใช่ ใช่ อืม
ถึงแสงสว่างให้คุณเห็นโอกาสขึ้นมาก็ได้ซึ่งตรงนี้จำเป็นนะคุณผู้ฟังไม่ใช่ว่าต้องแก้ปัญหาลุล่วงนะปัญหามันแก้ง่ายขนาดนั้นคงไม่มีปัญหากันแต่มันก็
อ่าใช่ใช่
<laughs> ต้องอาศัยหลายๆอย่างประกอบกันเอาละค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณหมอวิโรจน์ ตระการวิจิตรนะคะผู้อำนวยการสายงานแพทย์โรงพยาบาลนครธนด้วยนะกราบขอบพระคุณคุณหมออย่างสูงค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ